ขออนุญาตใช้ภาษาท้องถิ่นเด้อครับ ฝากช่างบ้านๆจักคนเด้อครับผม พอมีโฆษณาเข้าก็ฝากดูนิดนึง พอช่างมีทุนไปต่อหารถถูกๆให้พี่ให้น้องครับ ฝากนะเด้อครับผมพี่น้องครับเผื่อมีรถใหม่ๆดีๆ ราคาถูกๆไปต่อได้ก็ฝากติดตามด้วยครับ อ่าสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้อง ช่างหนุ่มเด้อจ้ะ ครับผมที่ฝากพี่ฝากน้องไว้แล้วครับผมฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามนั่นแหละจ้า เผื่ออะไรวันนี้เผื่อมีรถเข้ามาใหม่ๆ อ่า ราคาถูกอกถูกใจไปต่อได้ก็จะได้แจ้งเตือนเด้งตึ้งตังตึ้งตังก็ว่ากันไปจ้า ครับผมที่เคยแจ้งให้ฟังไปหลายๆคลิปแล้วเนาะครับเนาะรถก็จะมีความหลากหลายสักหน่อยเด้อครับผม จ้ะ มีถูกมีแพง มีเอกสารครบบ้างไม่ครบบ้างอ่า ก็ ก็แล้วแต่จังหวะรถจ้ะผมก็ไม่ได้วิ่งหามีมีน้องๆ ช่วยครับผมมีน้องๆในตลาด น้องนุ่งที่ว่า ครับไปมาหาสู่กันนี่แหละจ้ะ คอยช่วยดูแลช่วยช่วย support อย่างรถ หลายๆคันรถที่ประกอบที่อะไรนี่บางคันผมทำไม่ทันเด้อครับผมผมแจ้งไปก่อนครับ แต่ว่าทำก็ได้สเปคได้มาตรฐานอยู่จ้า เองก็มาซ้ำให้แล้วก็นู่นนี่นั่นแจ้งให้ฟังไปจ้ะ ครับผม ก็ ประมาณนั่นครับผมที่ว่าซื้อขายกับผมนะเด้อครับผมพี่น้อง FC หรือพี่น้องที่ว่าเขามาใหม่ก็สบายใจได้เด้อครับผมผมไม่ไม่โกงครับผมผมไม่ทุบหม้อข้าวตัวเองจ้าโอนปิดช่างหนุ่มช่างหนุ่มจะโกงจะบิดไม่น้อถ้าถ้าไม่มั่นใจก็ผ่านได้เด้อครับผม ครับ บางทีก็คุยกันบางคนคุย <coughs> ครึ่งชั่วโมงคุยเป็นชั่วโมงมีครับผมแต่ว่าก็ไม่ปิดไม่อะไรให้ก็ผมไม่ไม่รังเกียจเด้ครับแต่ว่าบางทีมันก็ นะนะครับพี่น้องประมาณนั้นครับมันอาจจะ อ่าถ้ามั่นใจนะจ๊ะพูดถึงหมายถึงความมั่นใจมั่นใจในตัวช่าง ดูแล้วนู่นนี่นั่นก็ก็ปิดมาเลยครับผมไม่ไม่ต้องยากครับผมผมส่งให้ทุกคันละครับ ก็ขอบคุณ FC ที่ไว้อกไว้ใจเด้อครับผม วันนี้ก็ FC ท้องถิ่นอำเภอข้างเคียงอ่าอ่าอำเภอข้างเคียงครับผม นำรถเวฟจะเวฟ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 ลอยนี่เวฟลอย ครับมาให้ติดตั้งพ่วงข้างให้แต่ว่าเดี๋ยวผม ติดตั้งให้เด้อครับผมเดี๋ยวเช็ครถให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็จะติดตั้งให้จ้า ขอบคุณที่ไว้ใจใช้บริการเด้อครับผม ก็มาหากันก็บอกแนะนำตัวเนาะก็ดีใจครับผมที่ว่าทำไปแล้วพี่น้องมาหา อืมเขาก็ติดตามมาครับก็บอกเป็น FC ช่างหนุ่มเด้นี่ว่าเด้ขนมาให้จากอำเภอข้างเคียงเลยนะครับ ขอบคุณมากๆครับผมจ้าเดี๋ยวดูแลให้ครับผมอ่ะเอาสามสี่นาทีแล้ว <laughs> อ่ะพี่น้องก็ขอบคุณพี่น้อง FC ก่อนเนาะนี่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 จ้ะสองคันนี่ก็เดี๋ยวจัดส่งให้เด้อครับผม เดี๋ยวขอเคลียร์งานให้เรียบร้อยให้นิดนึงคลิกที่ว่าปิดไปเจ็ดพันนะเนาะคันนั้นก็หกพันมีโอแต่ว่าก็เก็บงานให้เพิ่มเติมก็ว่ากันไปครับผมจ้ะคันนี้รวมเก็บงานนี่จ้ะนี่คลิก ก็ทำเพิ่มเติมให้และเด้อครับผมจ้ะถ้าเราไปก็ยาวครับผมแจ้ง FC ไปแล้วล่ะครับผมฝากผลงานช่างบ้านๆจ้ะดูแลให้ครับผมอ่ะวันนี้ก็มีเข้ามาใหม่หนึ่งสองจ้ะประมาณสามคันจ้ะอ่าสี่คันรถพ่วงอีกคันหนึ่งครับผมเดี๋ยวแจ้งให้ฟังครับแจ้งรายละเอียดให้ฟังอ่าอันนี้คันแรกเนาะอ่าคันแรกคันแรกคันแรกเวฟครับเวฟเวฟตัวนี้จะเป็นเวฟร้อยสตาร์ทมือเด้อครับผมจัดใหม่ทางลำนะจ๊ะอืมเหมือนที่เคยทำแหละครับผมแต่ว่ามันได้ความพิเศษหน่อยนึงตรงนี้ว่ามันมันเป็นตัวสตาร์ทมือเวฟก็ขึ้นชื่อเรื่องถึกทนประหยัดอยู่แล้วจ้ะเวฟร้อยตัวเก่าเนาะไม่ค่อยจุกจิกพี่น้องหาอยู่ก็ทักได้ถามได้เด้อครับผมจ้ะอันไหนมันพอใหม่ได้ก็ใหม่อันไหนมันพอเอาได้ก็เอานี่แหละจ้ะอะไรที่ประกอบรถนะครับผมก็พยายามทำให้มันเต็มที่จ้ะแต่ว่าในงบที่พอไปต่อได้อ่าคันนี้ก็มันก็ใหม่เกือบทั้งลำเลยจ้ะเรือนไม้ใหม่ชุดสีใหม่ล้อแม็กใหม่ยางใหม่ครับผมระบบในรถใช้ได้หมดทุกอย่างเด้อครับผม มีตัวพักเท้าชุบ แต่ว่าก็เริ่มลอกนิดนึง ซ้ายขวามันนาน หลังโซ่ใหม่โชคใหม่ ครับผม โซ่สเตอร์คุณจงกุญแจเนี่ยจะเบาะ จ้ะ คันนี้มีแค่เหลี่ยมเด้อครับผม คันนี้ถ้า ดูที่ตามมาตัวนี้จะเป็นคันก่อนที่ผม เอามาให้ขายนั่นแหละครับผมหมื่น ตอนนั้นลงขายไปหมื่นเอ็ดอ่า จ้ะ แต่ว่าอันนี้ก็ไปเก็บงานมาใหม่หมดแล้วจ้ะ ได้สตาร์ทมือ นิ่มดีเด้อครับผม นิ่ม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  อ่าชุดคาร์ดยกยกชุดเลยเด้อครับผม ยกชุดคาร์ดให้ใหม่เบิกเสื้อใหม่ จ้ะท่อนบนก็ทำให้หมดแล้วจ้ะ เบิกเสื้อสูทใหม่ เก็บงานเนี่ยมันพร้อมใช่แล้วจ้ะนิ่มๆจะนิ่มๆ ก็ประมาณนี้ครับผมถ้าหาอยู่ไปหน้าไปมูนหวานแหใส่พ่วง คนเฒ่าก็ได้เด้อครับผม รถรุ่นนี้มันมันมันไม่ค่อยจุกจิกอยู่แล้วจ้ะ จ้ะเครื่องก็นิ่มดี นิ่มแล้วนิ่มแล้วโอเคครับผม เผื่อพี่น้องสนใจและอยากได้เด้อ จ้ะพร้อมกับทักมาได้ครับผมคันนี้ ไม่ห้ากิโลก็ลองครับลองขี่ดูนี่นะจ๊ะ อ่าเปิดราคาที่สองหมื่นสองเด้อจ้ะ ครับผมถ้า หารุ่นนี้สตาร์ทมือครับ ราคาก็ที่เคยแจ้งให้ฟังแหละครับผมมันมีหลากหลายมันมีถูกมีแพงครับผม เวฟคันละสามสี่พันก็พอมีแต่ว่าก็มันก็ต้องไปซ่อมหลายครับผมเจ็ดแปดพันก็พอได้ ก็เอกสารมีบ้างไม่มีบ้างหมื่นกว่าก็ พอกระเทินครับผมก็ยังไม่ดีที่สุดครับผม อันนี้ก็ รถมือสองไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกเด้อครับผมแต่ว่าอันไหนใหม่ได้ใหม่อ่า จ้ะ การันตีไปนั่นแหละจ้ะว่า พร้อมใช้ ตรงไหนมันขาดมันเหลือก็ไปลองไปทำไปซ่อมไปเช็คมาให้หมดแล้ว อ่ะโอเคครับผม อ่าคันนี้ก็ยังเหมือนเดิมเด้อครับผม เจ็ดพันห้าร้อยครับผม เครื่องดีอยู่จ้ะ อืม ยังไม่มีเวลาเก็บงานเพิ่มครับ มัวแต่ทำงานให้ FC แล้วก็หน้าบ้านจ้ะ พยายามไล่เก็บให้ไปครับผม เจ็ดพันห้าร้อยเด้อจ้ะ ตามสภาพเครื่องดี ไม่ดัง ไม่ควัน มีเสียงโซ่หน่อยๆจ้ะ เอาฟังเสียงโชว์สาวจักหน่อย ถ้าให้ดีก็เก็บงานแหละจ้ะที่แจ้งให้ฟังแหละครับ จบอยู่จักหมื่นนึงนี่ก็ โอเคเลยครับผม ไปนาไปมูลหวานแหใส่พ่วง เดิมๆเด้อครับผมรถเดิมสีเดิมหมดทุกชิ้นครับ เป็นเวฟร้อยไม่ใช่เวฟแซดเด้อจ้ะ อ่ะถ้าพี่น้องอยากให้เก็บงานก็แจ้งมาครับผม คันนี้ไม่มีเหลี่ยมเด้อจ้ะ พอได้ไป หาไปนาไปมูลหวานแหเนาะเออครับผมหาใส่พ่วงข้างก็โอเคครับผม แล้วก็มี Fino มาคันหนึ่งครับผม เป็นตัวนี้เป็นตัวหัวฉีดครับ วันนี้ห่อเบาะให้ใหม่เด้อ ห่อเบาะใหม่ รถ เครื่องดีมากครับนิ่มๆเลยครับแต่ว่าก็เท้าความก่อนมันไม่ใช่เป็นรถที่ครบจ้ะ รถ ไปถาม ไปถามร้านเขาแล้วอ่ามันมันเขาเอาอีก สองพันสี่ ถ้าจะโอน โอนชื่อออกจากบริษัทนะจ๊ะ เขาส่งงวดหมดแล้วอืมเขาไม่เอาเล่มออกอ่า ครับประมาณนี้ครับผมรถแจ้งให้ฟังก่อนผมซื้อขายครับผมผมแจ้งให้หมดครับ บอกตรงๆจ้ะ ไม่มีไม่มีเล่ไม่มีเหลี่ยมไม่มีกักหรอกครับผม ถ้ารับสภาพได้ถ้าหาพอได้ใช้งานก็ก็ ก็พอได้ครับผม เครื่องดีๆครับผมนิ่มๆเป็นตัวหัวฉีดครับผม คันนี้ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวฟังเสียงก่อนฟังเสียงโชว์สาวก่อน ตัดหัวเขา พร้อมใช้อยู่เด้อครับผม แล้วก็ตำหนิอีกอย่างหนึ่งชุดสีก็ไม่ค่อยสวยเท่าไรเด้อมีถลอกมีอะไรบ้าง คันนี้เฟืองท้ายจะจะหอนหน่อย จะดังจะดังกว่า กว่าเขานิดนึงอืม หายดีก็ต้องเปลี่ยนเฟืองเปลี่ยนอะไรหรือหาจระบีใส่ให้รถให้ซับเสียงลงนิดหน่อยนึงครับผม คันนี้เปิดราคาเลยเด้อครับผมขอขอเปิดราคาที่ แปดพัน จ้ะ เพราะว่ามันเป็นทุนของน้องเขา ก็แบ่งกันครับผม คือถ้าทุนผมผมก็อาจจะขอสักพันพันห้าอย่างเงี้ย แล้วแต่คันครับผมแต่ว่าอันนี้มัน ของน้อง มันก็เลยเป็นสองเท่าคูณสองครับผม อืม ซื้อเขาก็ จ้ะไม่แพงเกินครับพอไปได้ แต่ว่ามันก็มี มีหุ้นส่วนจ้ะ <laughs> ช่างก็ไม่พร้อมครับผมผมผมแจ้งให้ลูกค้าฟังเสมอว่าผมไม่ได้มีตังค์ผมไม่ได้ร่ำรวยบ้านเช่าเขาซื้อ อันไหนอันไหนพอได้ผมซื้อเอาคันละสองสามพันซื้อบางคันมันมันเยอะเกินมันก็จมทุนเราก็ไม่ไหวจ้ะ ไหนจะต้องดึงซ้ายดึงขวานะจ้ะที่แจ้งให้ฟังครับผม ครับ แปดพัน ครับ อ่า ตามสภาพแต่ว่าถ้าอยากได้เล่ม ต้องเสียเงินเพิ่มอีกเด้อครับผม สองพันสี่ร้อย ไปถามเขาแล้ววันนี้ให้ ให้แม่บ้านไปถามเขาให้ถือ ถือสำเนาบัตรเขาเขาเจ้าของก็ให้มาแค่สำเนาบัตรสำเนาบัตรไปแล้วก็ เอาเอาทะเบียนเอาอะไรไปก็ อ่าร้านที่อยู่ในตลาดนี่แหละจ้ะ ผมไม่มั่นใจว่าเขาซื้อมือหนึ่งหรือมือสองมาเด้อครับผม อืม ก็ต้องต้องแจ้งไปตรงนี้ก่อนว่าอาจจะเป็นรถ มือหนึ่งก็ได้หรือจะเป็นรถมือสองก็ได้ ก็เลยลืมถามให้ละเอียดคนที่เข้ามาขายให้ แต่รถมันก็สภาพดีอยู่อะจ้ะเขาซื้อต่อมาอีกทีนึงครับผม มันเลยเป็นทอดๆไป แต่ว่าถ้าไม่ซีเรียสก็ครับราคานี่ก็พร้อมใช้จ้ะ รถมันเครื่องดีอยู่ โอเคครับผมพี่น้อง ให้ดูประมาณนี้เด้อถ้าเข้าใจเด้อครับผมถ้ารับได้ก็แจ้งมาครับผมถ้าไม่สบายใจผ่านได้เลยครับผม อ่ะ ไม่ได้ลักไม่ได้ขโมยครับผมแล้วก็ไม่ได้วิ่งหารถแบบนี้ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจจะจะรับโดยตรงแต่ว่าเขาเขาเห็นเราน่าจะเห็นเราซื้อ อืมพอได้ก็เราก็เลยพอเอาก็เอาจ้ะ อ่ะโอเคครับผม ว่าความยาวสาวความยืดฝอยหมอยบ้าไปเรื่อยเลยนะครับผม สปา สองพันห้าเด้อครับผม อ่ะวันนี้แบ่งปันเลยครับผมมันมาพันแปดครับผม ขอด้วยสองพันพี่น้อง อืม ตามสภาพครับผม รถจอดครับผมต้องเอาไปเก็บงาน อืม ก็เต็มดีก็เดิมดีจ้ะ ต้องซ่อมเด้อครับผมขายแค่สองพัน ผมก็แบ่งปันพี่น้องครับผมอย่าอันนี้คือทุนผม <laughs> ทุนผมผมลดเท่าไรก็ได้อย่าขาดทุน จ้ะแต่ว่าบางคันเนี่ยอย่างอย่างนู่นนี่นั่นมัน มันมีมันมีหุ้นส่วนก็เลยราคามันอาจจะดูดีดนิดนึง แต่ว่าก็ไม่ได้ว่าบวกกำไรจนคันละเป็น มากๆหรอกครับเอาแค่พออยู่ได้ พอได้ไปต่อได้ครับผมพี่น้อง ถ้ายืนได้ถ้าถ้าตั้งตัวได้ผมที่แจ้งให้ฟังแล้วครับมาขายแบ่งปันพี่น้องเอากำไรจากยอดวิวก็ได้ครับพี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวเนี้ย ผมยังไม่โตยังไม่ฟูครับผมยอดวิวมันไม่เยอะครับผม เงิน YouTube ได้วันละยี่สิบ สามสิบบาทห้าสิบบาทครับผม จ้ะแจ้งไปตรงๆนี่แหละจ้ะ เมื่อก่อนได้ร้อยกว่าบาทตอนคนดูเยอะๆ <laughs> มัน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 ประมาณนั้นอ่าคือเลยว่าต้อง เองก็ต้องมาหากำไรตรงนี้ก่อนก่อนเองจะไป ไปให้มันถึงฝันครับครับ ขายแบบแบ่งปันเล้าใจไปเลยนะครับผมถ้าถ้ามันมีกำไรนะครับผมถ้ายอดวิวมันโตๆจ้ะ ครับผมผมก็อาจจะขายไม่เหมือนบ้านเหมือนเมืองเขาเด้อครับผมไม่ใช่ว่ามาปุ๊บบอกราคาบอกปุ๊บวิ่ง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  อ่าเอาดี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 ไปหมดอ่าอย่างเงี้ยครับมันมันรถ รถคันหนึ่งเขาใช้งานมา ทุกอย่างแล้วมันก็ ต้องซ่อมครับถ้าเราจะไปบอก แต่จุดขายจุดดีแล้วเขาซื้อไปไม่ดีเขาจะมาด่าเราอีกทีครับผม ครับอันนี้ผมก็แจ้งไปเด้อผมผมขายอย่างงี้ผมขายความจริงจ้ะ ไม่ขายฝันไม่หลอกกันครับผม เอาให้พี่น้อง FC ได้ไปใช้ ผมก็มีกำไรอยู่ได้ก่อนอ่าถ้าผมฟูๆโตๆเดี๋ยวจะมาขายแบบถูกๆเซลล์ๆเลยจ้ะ บางคันถ้ามีกำไรมามาลดมาแลกแจกแถมให้ได้หมดครับผม ก็ ประมาณนั้นก่อนครับผมท้าวความไปก่อนเด้อ <laughs> อ่ะ คลิกครับคลิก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  ไว้ไปเรื่อยเราจะสั่งก็ได้ สี่พันห้า เด้อครับคันนี้มีเหลี่ยมครับ รถ รถค่อนข้างสวยครับผมแต่ว่า มันควันขาวนะ แล้วก็ต้องเก็บงานภายนอก ครับผม ถ้าถ้าพร้อมถ้าชอบก็ทักมาได้ครับผมเดี๋ยวเล่ารายละเอียดให้ฟังครับผม อ่ะ Speed FC เห็นกันหลายคลิปแล้ววะเนาะ <laughs> จ้ะดูแลไปให้อยู่เด้อพี่น้องยะลาครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมขอ ขอเคลียร์งานให้จังหน่อยก่อนครับพี่น้อง FC ยะลาครับ จ้ะ อ่าดูแลอยู่แต่ว่าเคลียร์หน้าบ้านเคลียร์ในบ้านนี่ก็จวนจวนแล้วครับผมเดี๋ยวเริ่มงานยังไงจะแจ้งให้ฟังไปครับผม หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทเด้อครับผมเอกสารครบ อ่าสกูปี้สกูปี้อันนี้ก็ ที่อยู่หลังบ้านฝากขายครับผม แกขอด้วยแปดพันห้าผมผมขอพันหนึ่งเด้อ อืมแปด เก้าพันห้าครับผม ภาษีหกแปด รถเล่มอยู่ก็แกก็ยังไม่ถือมาให้ครับผมชื่อแค่นั้นแหละ รถต้องทำอีกนิดๆหน่อยๆครับปั๊บตั้ง ถอดมาตั้งวาล์วตั้งอะไรจักหน่อยนึง แล้วก็เก็บงานให้มันเรียบร้อยจักหน่อย จ้ะเก้าพันห้าพี่น้องตามสภาพนี่เด้อครับผม ผมขอพันหนึ่งครับผม รถเดิมจะรถเดิม ก็มีริ้วรอยมี ควรปรับตั้งตามการใช้งานครับผม นะ น่าจะทุ่นสตาร์ทไม่ค่อยดีครับผม อ่ะไงเดี๋ยวเช็คเดี๋ยวเก็บงานให้ครับ อันนี้ปัญหาแล้วก็ ขาดเหลืออะไรก็เดี๋ยวดูแลให้จ้า ถ้านิดหน่อยก็ดูแลให้เลยถ้ามันเยอะมันอะไรก็เดี๋ยวแจ้งกันอีกทีหนึ่งครับผม อ่ะ มาต่ออีกนิดๆหน่อยๆเด้อครับผม อันนี้ของ FC บึงกาฬเดี๋ยวดูแลให้เด้อครับผมโทษทีครับผม อันนี้ก็ของ FC ชัยภูมิคันตนา อ่ะ โอ้เดี๋ยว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  อ่ะอันนี้ FC บอระบือสารคามเด้อครับผมเดี๋ยวดูแลให้ครับขอเคลียร์หน้าบ้านก่อน คลิกร้อยยี่สิบห้า เพื่ออยากก็ไปเป็นอะไรเด้อครับ สี่พัน ครับผม คลิกร้อยสิบไอ คลิกร้อยสิบไอพันห้าครับพี่น้อง มีรถเป็นคันอยู่หรอกครับผม ผม อ่ะเรียบร้อยยี่สิบห้าเจ็ดพันห้าครับผม ไม่มีเหลี่ยมเด้อครับผมรถรถรถนี่ไม่มีเหลี่ยมนี่นี่ คลิกร้อยสิบไอ สามพัน ไม่มีเวลาได้ทำครับมีเวลาได้ทำลากไปทำทุกขั้นแหละครับ อันนี้เวฟ จ้ะเดี๋ยวเก็บงานให้จ้า อันนี้รถขายแหละจ้ะ ฮะ แผ่นทอมของ FC เอ่อของลูกค้าเด้อครับ อ่ะ เหลือหลายแล้วนิดๆหน่อยๆแล้วครับ อันนี้พ่วงรถพ่วงรถพ่วง ให้ลูกชายล่าง ให้นิดนึงเดี๋ยวเก็บงาน ซ้ำให้เด้อครับผม ก็เปลี่ยนยางนอกหลัง นอกใน จ้ะ รถเป็นรถ พ่วงคันนี้ถ้าพี่น้องสนใจอยากได้ผมขอสองหมื่นห้าเด้อครับผม พ่วงหลังคา ของคนเฒ่ากับบ้านครับของพ่อผมครับ จ้ะของอาปา แกเสียแล้วครับ ชื่อชื่อแก จ้ะ ชื่อพ่อผมเดี๋ยวผมซ้ำงานให้ครับ ไม่ได้ใช่ครับผมผมก็ไม่ได้ขี่อยู่บ้านก็ไม่มีคนขึ้นครับผม รถมือหนึ่งเด้อครับมือหนึ่งมือเดียวสดซื้อใหม่เลยสี่หมื่นกว่าบาท นะ แล้วก็ไม่ได้ใช้งานนักอะไรหรอกครับวิ่งสามหมื่นโล สตาร์ทมือเด้อจ้ะแต่ว่าตอนนี้แบตมันหมด ยังยังเดี๋ยวเก็บขอเก็บงานให้เรียบร้อยก่อน เอามาให้พี่น้องดูไปก่อนเผื่อพี่น้องสนใจและอยากได้ ล้อแม็กสามล้อเลยเด้อจ้ะ แม็กแท้ทั้งสามนะครับแม็กแท้ ตัวนี้เป็นร้อยสิบไอตัวแรกเด้อครับบังเล็ก อันนี้อันนี้เทียม พ่วงก็ตัวนี้แข็งแรงเปี้ยเลยครับเป็นตัวหนาสุดเลยตอนตอนสมัยนั้น ผมผมกับอาปาเอาไปติดตั้ง อยู่ในเมืองอ่า หมื่นสามพันห้า เป็นเป็นเลททางลำ จ้ะ หลังคาด้วยหลังคานี่ก็อุบัติเหตุ <laughs> แม่แม่ก็ตก แม่คัดครับ ตกทางครับผม ก็มีหลังคาเบี้ยวมีอะไรบ้างอยู่ อ่ะ จ้ะเผื่อพี่น้องอยากได้เด้อขอสองหมื่นห้าเดี๋ยวเก็บงานให้หมดจนเรียบร้อยเลยจ้ะ ดัด ดัดหลังคาเก็บเครื่องเก็บอะไรให้มันเรียบร้อยเลยเครื่องมันไม่เป็นไรหรอกเด้อครับผมจอดนาน จอดเป็นปีแล้ว จอดเป็นปี เดี๋ยวดูให้จ้ะ เครื่องนิ่มเงียบเด้อครับผม มีดังโซ่บ้างเลยครับรถมันสิบกว่าปี ผมยังไม่ได้ใส่แบตปกติมันจะสตาร์ทมือได้อยู่จ้ะ ถอดแบตไปชาร์จกันเลยเดี๋ยวเดี๋ยวดูแลให้จ้ะ ฮะเผื่อพี่น้องอยากได้ครับผมสองหมื่นห้าลดด้วย พ่วงด้วยครับผม รวมเก็บงานอ่าแต่ว่าปัญหานิดนึงเด้อรถเป็นชื่ออาป้าผมแกแกเสียแล้ว ชื่อพ่อจ้ะ มันจะโอนไม่ได้ครับผมเพราะว่ายังไม่มีใครจัดการมรดกอะไรแต่ว่าถ้าเอาไปใช้งานรถพ่วงก็ ถ้าหาสตาร์ทมือล้อแม็กอ่ามีหลังคาด้วยก็จบให้ครับเดี๋ยวผมจบให้แบ่งแบ่งพี่แบ่งน้องไปใช้ครับผม นี่อันนี้จอดเป็นปีเลยครับนี่ยังไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันเลย นะครับมันก็ไม่ค่อยงอแง รถมือหนึ่งเนาะครับนี่ผมที่เคยแจ้งให้ฟังแหละครับ ถ้าหารถมือสองที่เขาซื้อเป็นมือหนึ่งแล้วรถเดิมนะครับไม่ผิดหวังหรอกครับ ไม่เคยล้มครับผม ไม่เคยล้มนี่เห็นไหม ซื้อมาซื้อมาจาก ซื้อมาป้ายแดงกระจับใส่พ่วงเลยเนาะมันไม่ล้มเลยครับ ความที่เดียว <laughs> ความ แม่แม่ครับไปความครับแต่แม่ไม่เป็นไรเด้อ แต่ว่าครับผม มันก็เลยเบี้ยวบิดมาก็เลยยังไม่ได้ทำไม่ครับผม แม่ขับรถไม่เป็นก็อยากขับรถพ่วง อ่ะ โอเคครับผมมานำเสนอพี่ๆน้องๆให้ดูไป เผื่อชอบเผื่อสนใจจ้าเดี๋ยวผมเก็บงานให้เอาจนขับขี่ดีเครื่องเงียบนิ่มแล้วก็สวยด้วยจ้ะเก็บสีเก็บสันให้หมดเลย อ่ะ ถอดมาทำให้มันว้าวนู่นแหละครับผมเอาจนคุ้มค่านะครับผม อืมถือว่าให้กันครับผมทำให้พี่ให้น้องไปเด้อจ้ะเวฟสองหมื่นสองครับอันนี้เวฟสตาร์ทมือล้อแม็กพร้อมพ่วงจ้ะสองหมื่นห้าครับผมห้าหมื่นเกือบหกหมื่นนะแต่ตอนนั้นเกือบหกหมื่นแต่รถมันไม่ได้ใช่มากนะครับผมไม่ได้วิ่งสมบุกสมบันแล้วก็นี่พ่วงนี่กำมะไหนนี่ตัวตัวเล็กปะป๋าตัวหนาสุดเลยเด้อตอนนั้นไปสั่งผมไปกับพ่อผมนี่แหละอ่ะโอเคครับผมยาวแล้วยาวแล้วนานแล้ว <laughs> นี่พ่วงตัวถูกนี่แหละพี่น้อง สี่พันสาม รวมติดตั้งรวมไฟรวมโชคเด้อครับผมเดี๋ยวจะติดให้ FC กับตัวนี้แหละจ้าหรือ FC เปลี่ยนใจเทิร์นได้เด้อเอารถพ่อผมไปเลยก็ได้แล้วผมดูแลให้ <laughs> อ่ะฝากนิดนึงอ่าสกูปปี้สกูปปี้สกูปปี้สามพันพี่น้องอืมอันนี้ก็สกูปปี้คันนี้ก็หกพันห้าแต่ว่าเดี๋ยวเอาไปให้น้องมันช่วยเก็บงานให้อีกจักหน่อยนึงครับไม่งั้นไม่ได้ขายสักทีครับผมจ้ะเดี๋ยวบิวตามสไตล์ช่างนี่แหละจ้ะอันนี้ก็รถช่างดาวช่างดาวก็ข้างอยู่รถรถข้างช่างดาวข้างผมข้างอยู่สองคันเด้อขอเคลียร์งานก่อนจ้านี่ของน้องเดี๋ยวประกอบกันข้ามปีเลยครับผมโอ้ยโทษทีหลายๆครับพี่น้องเอ้ยชาเบิ่งอะไรเบิ่งจ้ะก็รายละเอียดเยอะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังครับผมอันนี้ก็ของ FC ยาลาเด้อครับผมเดี๋ยวดูแลไปให้ครับผมไก่จวนเซตหน้าบ้านแล้วก็เดี๋ยวขอเคลียร์พ่วงน้องบึงการจักหน่อยจ้ะอ่ะครับผมวันนี้ก็มาลาพี่ลาน้องจักหน่อยนี่เกือบครึ่งชั่วโมง <laughs> สั่งกับขี่ไฟหมอยบ้าไปเด้อครับผมอ่ะวันนี้ก็ลาพี่ลาน้องประมาณนี้อ่าครับผมฝากด้วยเด้อครับผมพี่น้องช่างหนุ่มครับสวัสดีจ้า